สีเดิมมันหม่นหม่น
มันหม่นหม่นนะมันไม่สดใส
พอสีเหลืองแม่รู้สึกเลยว่าทุกคนมี energy ป่ะ
ก็ไม่เหมือนเดิมเลยก็ง่วงเหมือนอีมิวมันแอบชอบคนในออฟฟิศ
กูเหรอ
ใช่มันแอบชอบอยู่แล้วมันชอบพี่กราฟิกใหม่
อ๋อ
ขอบคุณที่มานางแมวป่านะลูก
เนี่ยกูชอบเลยแต่ว่าชี้สั่งชาม
ขออนุญาตพาเข้าห้องของโอบนะคะ ทันทีที่เปิดบานเลื่อน 1 2 3ว้าว
เอาละค่ะ จาก EP ที่แล้วนะคะ Home Tour EP 0 อันนี้ EP 1 แล้ว อัปเดตก็คือป้ายบริษัทนางแมวป่ามาแล้วนะคะ
ครั้งที่แล้วเขาบ่นว่าอะไรมันไม่มีป้ายคนมาขับเลย
ครั้งที่แล้วไม่มี ครั้งนี้มีแล้วแต่มีครึ่งหนึ่งมีแค่คำว่า
บริษัท
บริ ต้องรอ EP 2 EP 3 EP 4มันจะค่อยๆมาทีละส่วนทีละส่วน
ใช่
จนเต็ม
หมึกมันหมด หมึกมันหมด
ให้ลุ้นมันเป็นความลับไง
เป็นความลับ
ไม่ให้มานะ
แต่ว่า EP เนี้ยก็คือแม่มาแล้ว วันนี้จะเป็นวันแรกที่แม่จะได้เห็นชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ที่ renovate ใหม่ ตื่นเต้นอะไร
มึงเห็นแล้ว มึงเห็นแล้วค่ะเขายังไม่เห็น
เจ้าของบริษัทเขายังไม่ตื่นเต้นขนาดนี้เลย ตอนนี้ประมาณ 10 โมงแล้ว จริงๆอ่ะแม่มาตั้งแต่ 7 โมงแล้ว แต่ว่าพวกฉันนะบอกว่าห้ามขึ้น ให้นั่งรออยู่ตรงห้องรับแขกตั้ง
ก็เลยนั่งรออยู่ตั้งแต่3 ชั่วโมงแล้ว
แต่ 3 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ขึ้นเลย
ไม่ให้ขึ้นเลย
ไม่แต่ดูไม่มี energy เลยแบบ energy มากกว่านี้
อ๋อ
หนึ่งสองสามเอ้ย กี่เรา
ทำดิทำให้ดูหน่อย
มาเลยสิ
สวัสดีค่ะคุณ CEO
สวัสดีแม่สวัสดีค่ะ
เห็นหน้าพวกหนูแม่ก็ชื่นใจ
เนี่ย
เอาจริงๆนะคะ ถ้าออฟฟิศนางแมวป่าไม่มีน้องๆเหลือขออ่ะ ตึกเนี้ยจะแห้งแล้งและไม่มีความหมายอะไรเลย
โอ้โห จริงค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับน้องๆเหลือขอค่ะ ขอบคุณมากสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา จากนี้ขอให้ทุกคนมีอนาคต
แม่จะไล่ออกเหรอ
พักผ่อนเหรอคะหรือว่ายังไงเราต้องพักผ่อน
แล้วก็ไปตามทางที่เติบโตขอบคุณมาก
ไปกลับบ้านจบ
ชัวร์ก่อนไหม
ไม่วันนี้จะพาดูออฟฟิศ
แม่นั่งเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เข้าออฟฟิศนั่งข้างล่างเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันโปร่ง
มันเหมือนเดิมแม่ตรงชั้นนี้ไม่ได้ทำ
มันโป
ไม่เอาแค่อ่ะ
ปอง
มันต่างเพราะอะไรสีที่เราเลือกใช้
อ๋อ โอเค
เพราะว่าสีเดิมมันหม่นหม่น
มันหม่นหม่นนะมันไม่สดใส
พอสีเหลืองแม่รู้สึกเลยว่าทุกคนมี energy ป่ะ
ก็ไม่เหมือนเดิมเลยก็ง่วงเหมือนเดิม
รู้แล้วใช่ไหมคะทำไมถึงอยากส่งให้ทุกคนเป็นเมียนะ
โอเคเดี๋ยววันนี้พวกหนูรับหน้าที่พาแม่ตรวจรับบ้านเองเพราะแม่ยังไม่เคยเห็น
พาทัวร์แม่ หนูเคยมาอัปเดตให้แม่
อัปเดตเลย
แดด
อัปเดตเลยเอาใหม่เอาใหม่อัปเดตเลย
ไม่หนูเคยมาอัปเดตครั้งหนึ่งแล้วหนูใส่ส้นสูงตรวจงาน
อ้าว
ไอพีนี้จะแนะนำแม่ทีละชั้นเลย
เลิศ อ่ะไป
เอาชั้นแรกก่อนชั้นแรกห้องรับรองตรงนี้เหมือนเดิมแม่เราไม่ได้ renovate อะไร
เราทำสีไง
เพราะว่ามันสวยอยู่แล้ว
เรามีกระจกใหม่
เรามีกระจกอยู่ตรงนั้น
เรามีกระจกใหม่ที่เรามาจากชั้น 4
นี่แหละคือการ renovate เรามีอะไรใช้ก็ใช้อะไรจ๊ะ
แต่ว่าที่ใหม่คือเราทำห้องประชุมเล็กเพิ่มแม่
ห้องประชุมนี้ชื่อห้อง
สฟิงค์เป็นแมวไม่มีขน
สฟิง เป็นแบบลักชู
ลักชู
ลักชู
ลักชูก็เป็นแมว
อ่ะยังไงเดี๋ยวพาลูกค้าไปรอที่ห้องประชุมสฟิงค์นะ
แต่ว่าคุยกันภายในชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเลย
ชั้นหนึ่ง
ห้องประชุมเล็ ชั้นหนึ่งอะมือ
นี่มีคนใช้จริงนะแม่พี่เชอร์กับนี่ใช้อยู่เป็นสีเหลืองนี่เขาเปิดทีวีโชว์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญรีบปิด
โชว์ปิดโชว์
ปิดม่านโชว์
ให้รู้ว่าเป็น
มีตัวหนังสือ
มีแล้วโชว์
มัน
เขาจะบอกว่า meeting
แล้วก็แปลไม่ออกเลยเนี่ย meeting อะไรเนี่ย
Meeting a coming together of people often virtually ใครเลือกวะใครเลือกวะ แบบทำไม
ทำไม
ก็คือ meeting ก็คือ meeting อันนี้อะไรวะอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้
มหัศจรรย์มาก
มหัศจรรย์มากไม่รู้ทำไว้ทำไม
มันคือเป็นอันนี้ค่ะ
นั่นหลุดแล้ว
ที่แปะปากกา
ปากกา
magnet อ่ะ สมมติมีประกาศอะไร มิวลาออกแล้วนะ
ใครสภาพใครอะไร
จับได้นะใครขโมยของใครไปเราจะแพ็คไว้ตรงนี้
แม่
มันอยู่หน้าลิฟต์คนจะเห็น
แต่ว่าหนูงงอันหนึ่งตอนหนูมาตรวจรับหนูงงโคมไฟอันนี้
มันร้อนเหรอ
มันร้อนแม่อย่าจับ
ไม่ไปจับอ่ะ
แล้วตอนนั้นหนูงงว่าเอ๊ะหรือว่าช่างลืมเก็บงานมันต้องติดไว้ข้างบนหรือเปล่า
แม่ว่ามันเป็นดีไซน์
มันดีไซน์แต่ว่านี่ก็เคยจับอย่างนี้เลย
ที่ต้องร้อนเพราะว่ามันคือโคมไฟ ร้อน
ถ้างั้นเดี๋ยวพาไปดูต่อที่ชั้น3เพราะชั้น1ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องสี
โอเคสีปรับ
สีกับห้องประชุมที่เพิ่มมาแม่
ค่ะ
เห็นไหม แต่ละชั้นนะเขาจะเล่นสีต่างกัน
ใช่ค่ะแม่
ชั้นนี้สีอะไรแม่ทายรอบที่หนูทายผิด
เขียวต้องอ่อนเขียวกล้วยหอมกล้วยหอมทองกล้วยหอมทองค่ะ
สีเขียวแต่หนูมองเป็นสีเหลือง
แม่มองเป็นเหลือง
อ๋ออันนี้เหลืองหรือว่าเขียว
อันนี้เหลืองหรือเขียว
อันนี้เหลือง เป็นเฉดเหลือง เจ้านางเบอร์สี่ โอเคค่ะเจ้านางเบอร์สี่เฉดเหลือง
นี่เขาทำซุ้มโค้งใหม่ตอนแรกเป็นเหลี่ยม
คงรับเงินรับทองรับเงินรับทอง
บัวโนสไอเรส
นี่แม่เข้ามาเจอฉากก่อนเพราะว่าแม่บอกให้แก้ฮวงจุ้ยไงตอนแรกมันเป็นทางสามแพร่ง
ถ้าเปิดมาเนี่ยตอนแรกมันไม่มีตรงนี้เลยแล้วมันจะปะทะพนักงานหนึ่งคนที่ทำให้ชีวิต
ก็คืออีกกอชา ในเหลือขอไปดูได้
คือถ้าไม่กันตรงนี้ไว้เนี่ยพนักงานที่นั่งปะทะเนี่ยตามหลักฮวงจุ้ย
ใช่ เป็นบ้าเป็นบอสติไม่ดี
แล้วปีนั้นก็
เป็นจริง โอ้โถแม่
ออฟฟิศใหม่ดีไหมอ่ะ ดีมากน้องคุณภาพชีวิตนะวันนี้
แม่
จอดลูกแม่
มีอะไรจะบอก
อะไรอีกล่ะ
อีมิวมันแอบชอบคนในออฟฟิศ ใช่มันแอบชอบอยู่แล้วมันชอบพี่กราฟิกใหม่
ขอบคุณที่มานางแมวป่านะลูก
เนี่ยกูชอบเลยแต่ว่าชี้สั่งชาม
ตอนอยู่ออฟฟิศชั่วคราวอ่ะมันอยู่รวมกันทุกแผนกใช่ไหมแล้วแบบต้าไม่เขาชอบใส่ขาสั้นคนหัวทำงานกันไม่ได้น่ารักมีมันเลยชอบ
อย่าออกนะลูกอย่าออกนะแต่แม่จัดหน่อยแม่เก็บเรื่องนี้แม่จัดการเรื่องนี้ไปมึงอะตัวดีออก
คิดดูแล้วกันว่าใครชอบจริง
คนดีๆมาเขาก็ออก
เปลี่ยนเรื่องดีกว่าโต๊ะคุณกัสซ่าที่เป็นข้อซึ่งตอบโจทย์นะแม่
ตอบโจทย์การ์ดควรจะกั้นออกจากทุกคน
คือถ้าเขาเข้าไปแล้วเราอ่ะปิดอันนี้เลยเพราะว่าเขาจะอาละวาด
อันนี้คือพี่บอม
ใช่แล้วจับเขาอยู่ด้วยกันผ่านไฟเก่าจะไม่คุหรอ
แฟน หลังจากเห็นแฟนใหม่บอมยังคิดว่าบอมจะกลับไปหากันที่บอก
อันนี้ห้องไว้ให้ AE คุยงาน
คุยงานโทรศัพท์
ไม่ใช่มันต้องมีห้องนี้เพราะบางคนเสียงดังมากแล้วเขาคุยงานไม่
ใช่
แต่ส่วนใหญ่ใช้กรีด
ได้
เข้าไปกรีด
อันนี้ที่นี่ที่นั่งนุช
นี่พี่ไอค่ะ
พี่ไอ
ไอ้นุชอยู่นี่ใช่ไหมเพราะมีปฏิทินคิมซอนโฮ
เพราะว่ามีอะไร
ใช่
ไอไม่นั่งกับโอ๊คหรอ
ไอ
ออฟฟิศนี้เขาเปิดแบบเปิดกว้างเนาะดีเลิศ
เสดี
บางออฟฟิศเขาถ้ารักกันที่ออฟฟิศเขาจะให้ออกที่นี่
ที่นี่ก็ให้ออกนะแต่เขายังไม่รู้ตัวเฉย
ที่เนี้ ยคบกันได้แต่ก็มีแบบก็ออกไปก็มีอะเนาะ
ก็ออก ไปชั้น4ดีกว่า ชั้น4แม่ประตูสีชมพู
ประตูไปที่ไหนก็ได้ของโดเรมอน
อันเนี้ยไม่เปลี่ยนอันเนี้ยไม่เปลี่ยนอันนี้
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
แต่ว่าห้องอะเปลี่ยนเป็นสีส้ม
ไม่เปลี่ยนสีนี้ ตามหลักฮวงจุ้ยนะไฟตรงนี้ต้องเปิดไว้ตลอดนะลูกใครปิดตีมือนะ
ตอนเลิกงานก็ต้องเปิดเหรอคะแม่
ตอนกลับบ้าน
ปิดเถอะลูก
นี่ชั้น4แม่ สีส้ม
สวยมาก ดาไม่ค่ะที่เดินมาสีเหลืองไม่เอเนจีอีด้าได้ไง
มันกว้าง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็จะคล้ายๆกับชั้น3แม่ชั้นเนี้ยอันเก่าของเราเป็นสีเทาแล้วเวลาหนูนั่งทำงานหนูเศร้า
มันคือแม่ว่าสีสดเนี้ยมันช่วยได้จริงๆ
ช่วยได้ไหมอะเอก ช่วยได้ไหม
ก็ดี
ตอน
เอ๊ะใช้คำว่าก็ดีกับแม่หรอ
นี้แม่เขาพัฒนานะเขาจำคิวการ์ดได้เยอะนะตาไม่ค่อยหลุดและตัดง่ายขึ้น
แม่ขอโทษสำหรับหลายๆเรื่องที่ผ่านมาจริงๆในออฟฟิศของนางแมวเนี่ยนะคะถ้าอยากดูดวง
อย่าฟ้องดิ
คิมเราดูดวงอะไรไหนขอ represent ไพ่หนูที่ลูก
ดูไพ่ยิปซี
แพ็กเกจมียังไงบ้างแพ็กเกจคนในออฟฟิศเอาราคาเก่าก่อนจะค่อยขึ้นเนาะใจเย็นให้แม่นก่อน
ราคา ไม่ พอสื่อมามึงขึ้นราคาเลยเหรอ
จะขึ้นแล้วคือเมื่อกี้นะ
แรงปะ
เอาเลทที่รับลูกค้าวันนี้เพิ่งเมื่อวานก่อนอะ
1คำถาม29ค่ะ3คำถาม79 5คำถาม100 บาทค่ะ
แม่แล้วมันดูทั้งวันจริงนะโดยเฉพาะนี่อีปอมมันนั่งนี่ใช่ไหมเป็นหัวหน้าครับดูดวงกันทั้งวันแบบ11
จริงเลย
โมงยัน1 ทุ่มเดินมากี่ทีก็เห็นภาพอีคิมอย่างเงี้ยปาดไพ่10 ใบ 10 ใบแล้วก็ซุบซิบกันสองพี่น้องคิมแล้วเขายังไงกับพี่ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอยากจับมันแยกมากอีสองคนนี้ไม่ทำงานดูดวงทั้งวัน
อะถ้าแม่แบบอย่างเงี้ยแม่ไม่ถามคำถามเปิดไพ่หนึ่งใบให้แม่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ทักไม่ดีแม่ตีนะลูก แต่ว่าสำหรับนี้เป็นไพ่ไม่เคยเห็นเนาะทำไมใช้ไพ่แจ็คโอเลนโทอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะ มันสวย
ชอบดีไซน์
เราดีไซน์อะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์แม่ต้องสับไพ่มา
จริง ได้ค่ะแม่สับเองเลยก็ได้
เฮ้ย
แม่หยิบหนึ่งใบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอกกี้ทำไมดีอ่ะแม่ตื่นเต้น ได้เดทแม่ก็ เอกกี้ โกรธอะไรแม่
ได้5ดาบค่ะอ่ะวันนี้ระวังมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะน่าจะ
เนี่ยแหละเอกกี้
ตรงมากทะเลาะเลย แม่นมาก
แม่คุยกับเอกกี้เลย
แม่นมาก
มัน ว่าแม่จะเดทมีอีกไพ่หนึ่งเมื่อกี้แม่ไม่ได้หยิบหยิบอันนี้ดีกว่า
วันนี้
Ace of Cups
เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเสนอเข้ามาให้แม่อะไรเงี้ยก็วันนี้ก็จะราบรื่นทั้งวัน
แต่แม่ไม่ได้หยิบไงเพราะว่าพอเอกกี้ทักแม่เลยเอ๊ะกลัวเดทหยิบใบนี้ดีกว่า
ไม่แต่ว่าถ้าแม่เปิดติดกันมันก็จะแปลว่าแบบเดี๋ยวทะเลาะกันแต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี แต่เคลียร์กันได้
เข้าใจพูดนะหมอ
หมอคิมค่ะวาขึ้นค่ะไม่แล้วมันปรบมือให้ตัวเองด้วย หรือถ้ารู้สึกว่าไม่ได้สนใจในศาสตร์ที่เกี่ยวกับ สนใจเรื่องความสวยความงามมากกว่า เล็บมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราชุ่มชื่นใจ เวลาที่ช่วงที่เราปิดออฟฟิศไปแล้วทุกคนต้องอยู่บ้านล็อกดาวน์อ่ะพอเล็บไม่สวยอ่ะจิตใจมันไม่ดีห่อเหี่ยว
เราก็เลยมี
เราเลยมีคุณด้าขึ้นมา Nails
แต่ว่าแม่ยังไม่เคยทำกับด้าเลยสักครั้ง
ไม่ได้ด้าไม่ทำให้แม่แต่ด้ารับคิวน้องที่ตัดต่อข้างล่างใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้แหละ
เอาที่ห้องเลยแม่
ไม่ยอมทำเล็บไม่เอาแต่ว่าพอน้องกราฟิกข้างล่างจองคิวมันไปเจ็บไหม
มันไม่ได้ไปด้วยมันให้น้องเขาไปทำที่ห้องมา หนูเจ็บตรงนี้แหละ
ผู้หญิงสมัยนี้ อันนี้อ่ะอย่างเซ็ตมือคิดเท่าไหร่
โดยปกติแล้วทาสีเจลจะเริ่มต้นที่150แต่ว่าไม่ได้เปิดร้านนะคะทุกคนจะรับแค่เคส by เคสเท่านั้นเพราะว่า
งั้นแม่ที่ติดต่อมาเลย ไปเลย ไม่ว่างอ่ะ เรื่องของมึงละไป
ก็ไม่ต้องรวยหรอกอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ไปดูอีคิมมันขายงาน
ต่อไปเป็นชั้นแม่แล้วค่ะชั้น5
ใช่ค่ะ
ชั้นนี้สวยสุด
เปลี่ยนมากสุด
แต่ว่าก่อนเข้าห้องหนูชอบมากแต่ก่อนมันไม่เป็นห้องน้ำตรงนี้เป็นระเบียงที่เก็บของ
คนเยอะขึ้นเพราะธุรกิจนางแมวป่าเนี่ยไปได้ด้วยดีเพราะว่ากำลังจากพวกหนูเนี่ยแหละเป็นตัวเงินตัวทองที่
ตัวเงินตัวทองเหรอ
พอออฟฟิศมันพัฒนาขึ้นคนก็เยอะขึ้นจากตรงเนี้ยที่มันเป็นเหมือนกับเก็บของอย่างเดียว
เฉย
พื้นที่แบบไม่ useless เราทำห้องน้ำเพิ่ม
แล้วก็อันนี้ที่แม่มอบหมายให้หนูไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้าแทนหนูเลยนี่เลือกเป็นตู้เย็นมาให้แม่
สีสวยมากสีสวยมาก
เดี๋ยวหนูแนะนำก่อนว่าตู้เย็นนี้รุ่นอะไรนะแม่นะอันนี้แม่เป็นตู้เย็นของซัมซุงจ้ะแม่เป็นรุ่นแบบรุ่น
โอเค
Bespoke จากซัมซุงอันนี้เป็นรุ่น2ประตูแม่สีชมพูเห็นไหมสีชมพูสีเทาหวานแหววจริงๆตัวนี้จุดเด่นเขาอะเราสามารถ custom ตัวบานอันนี้ได้เองเลือกสีได้เองเลยเขาจะมีเฉดสีให้แม่เลือกถ้าบ้านแม่แบบแต่งโทนนี้แล้วแม่อยากได้บานเป็นอีกสีหนึ่งตามสไตล์บ้านแม่แม่ก็สามารถ custom ได้
นี่สวยมากแต่เราต้องมั่นใจว่ามันจุพอสำหรับทุกคนนะ
มั่นใจเลยแม่เพราะตัวเนี้ยเขามากับเทคโนโลยี Space Max เพิ่มพื้นที่เก็บของถึง 20%
ว้ายเหมือนเซต
เหมือนเซตไหมเหมือนเซตไหม
น้ำก็คือไม่มียี่ห้อ
เหมือนเซตไหมแล้ว
ไข่มาไม่มีที่มาที่ไป
แล้วชั้น5ไม่มีครัว
ไม่มีครัว
เอาไข่มาแช่
พวกเราเคยกินผลไม้แพงๆ สตรอเบอรี่ไม่มี
ไม่มีหรอกนะสตรอเบอรี่อะเค้กเคิร์กอะไรเนี่ย
เค้กเคิร์กไม่มี
แต่ว่าหนูเอามาวางไว้จะอยากจะให้แม่เห็นไงว่ามันแบบ space max จริงๆแบบ
มัน
20% นะที่แบบใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แถมเขายังมีอันนี้ค่ะแม่
อะไรลูก
เทคโนโลยี Active Face Filter ช่วยลดแบคทีเรียไส้กรองได้ถึง 99.9% เลิศไหมครับ
เลิศ
ลดการปนเปื้อนของอาหารและช่วยขจัดกลิ่นด้วย
เลิศ
แต่ยังไม่หมดนะคะ
อีกเหรอ
ไม่นี่ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
smart ด้วยไม่ได้เหมือนอีปอมนะคะที่สวยแต่โง่นะคะ
อันนี้สวยนะสวย
แต่ยังสวยอยู่
แม่
พัฒนากันได้
อยากให้คุณพูดถึงแม่ว่าสวยแต่
สวยและฉลาดเพราะว่าเขามีโหมด AI Energy นะแม่
คืออะไรอ่ะ
ต่อ Wi-Fi กับตู้เย็นได้นะ
จริงเหรอ
จริงเขามีเป็นแอปพลิเคชันค่ะแม่นี่
ซัมซุง SmartThings ค่ะทุกคน
นี่คือตู้เย็นของคุณโอปอล์นะคะ
บ้าเราใช้ชื่อคำว่าตู้เย็นของคุณโอปอ
ที่สำคัญนะคะแม่ตู้เย็นตัวเนี้ยเขาช่วยประหยัดพลังงานได้ด้วยโหมด AI Energy นะแม่ แค่ต่อ Wi-Fi และเชื่อมเข้ากับ Samsung Account AI เนี่ย มันก็จะสามารถยังไง แม่ยังไง วิเคราะห์รูปแบบการใช้ตู้เย็นแล้วก็ประมาณค่าไฟให้ช่วยประหยัดพลังงานได้สูงสุดถึง 7%เลยนะแม่ เลิศ
เลิศ
สวยแล้วยังฉลาด
ใคร
ฉัน
โอเค
เออ
ดีแต่มึงอ่ะ
ไปในห้อง
ดีแต่มึงสวยแต่มึง
นี่เราเข้ามาเป็นห้อง AE แม่ AE และเซล
AE และเซลเนี่ยจะเป็นการรวมตัวของแก๊งคนสวย
ผู้หาเงิน
มีอะไรจะพูดกับพี่ไหม ไม่แล้วน้องบอกว่าคุณทำงานอยู่ไง ขอเดินทัวร์เร็วๆแล้วรีบไปเลยนะลูก อันนี้เป็นห้องแต่งหญิงยังอยู่นะคะ หลายคนรู้สึกว่าห้องแต่งหญิงของออฟฟิศนางแมวป่ายังอยู่ไหม
ยังอยู่
ยังอยู่
เอาไว้แต่งหญิงกัน
ทุบอะไรทิ้งก็ได้ยกเว้นห้องนี้
ห้อง
อย่าทุบห้องแต่งหญิงแล้วไม่ให้เข้าด้วย
นี้
ไปดูห้องไหนต่อดีนะ
ห้องแม่ห้องแม่ไหมห้องแม่กับพี่จิ๊บ
ขออนุญาตพาเข้าห้องของโอบนะคะ ทันทีที่เปิดบานเลื่อน หนึ่งสองสาม ว้าว
ห้องคนสวย นอกจากตู้เย็นที่เยอ่องพวกหนูเลือกให้แล้ว หนูยังเลือกแอร์มาให้แม่
โอ้
พีเกิน
อันนี้ใช่ไหม
ใช่แม่
แม่นี่
ซึ่ง
ใครกดรีโมทใครกดรีโมทใครกดรีโมท
ใช้โทรศัพท์
โทรศัพท์ค่ะ
ลดมากเลยอะ เราให้แม่ฟังเราให้แม่ฟังแม่เซ็นเช็คยกให้ฟังหมดเลยลูก
ก็นางฟ้าไอทีอย่างปอมมาก็ต้องช่วยเรื่องของเก๋ๆให้แม่อย่างนี้แหละ คือแอร์ตัวเนี้ยค่ะแม่มันสามารถกดเปิดผ่านมือถือได้ ก่อนที่แม่จะเข้าออฟฟิศมา
ตายแล้วตายแล้วยังไง
ก่อนที่แม่จะเข้าออฟฟิศมาแม่เปิดแอป
อาฮะลูก
SmartThings
ค่ะ
แม่กดเปิดแอร์จากมือถือ แล้วแอร์มันก็จะแบบ รอให้แอร์ฉ่ำๆแล้วแม่ค่อยเดินสวยๆขึ้นมาได้
คนสวยไม่ร้อนคนสวยต้องไม่ร้อน
นางฟ้าไอทีสุดๆ
ใช่
จริงๆแล้วอะค่ะแม่มันจะมี AI Energy Mode ด้วยมันจะช่วยประหยัดไฟได้สูงสุด
จ้า
20%
ลด
ประหยัดอีกประหยัดตู้เย็นอีก
ประหยัดอีกรวยอยู่แล้วรวยขึ้นไปอีก
ประหยัดตู้เย็นปุ๊บประหยัดแอร์อีก
รวยอีกรวยเพราะเรารวย
รวยรวย
รวยสิวะ
แล้วมันก็จะเช็คค่าไฟผ่านแอปได้ด้วยค่ะแม่
ลดมากเลยลูก
และยังสั่งงานได้จากทุกที่ผ่านมือถือที่หนูบอกไปข้างต้น
จริงเหรอ
อยู่หน้าหมู่บ้านแม่ก็แบบเปิดรอได้เลย
เด็กผู้ชายกลุ่มนี้ลดมาก
ผู้หญิงได้ไหมแม่เพราะว่าถ้ากรีดขนาดเมื่อกี้แล้วว่าผู้หญิงเถอะ
เด็กพวกนี้ลดมากช่วยแม่ประหยัดไฟประหยัดแอร์เลือกแต่ของดีๆลูก
ซึ่งเมื่อกี้พี่ซีฉัตรปวีนะคะของเรานะคะได้ขายของไปแล้ว
ค่ะ
พี่อู๋สปริงนางแล้ว
เฟื่องระดา ที่จะให้มันสมกับเครื่องปรับอากาศของห้องคุณโอปอล์แม่ใหญ่ของเรานะคะ
ค่ะ
เครื่องปรับอากาศนี้เนี่ยยังให้สมฐานะเนี่ยหนูเลือกเครื่องปรับอากาศที่มีระบบ WindFree ค่ะแม่ซึ่ง
มันเป็นยังไงลูก
ระบบ WindFree เนี่ยทุกคนดูนะคะ
ค่ะ
รีโมทตั้งค่ะ
ค่ะ
เราสามารถตั้งระบบ WindFree นะคะ
แต่นั่นมันหมายว่าไม่ต้องใช้รีโมทก็ได้รีโมทวางค่ะ
เออ
สามารถเลือกระบบ WindFree จากโทรศัพท์ได้นี่ซึ่งระบบ WindFree นะคะมันจะยังให้ความเย็นสบายกับแม่เหมือนเดิมแต่ตัวลมเนี่ยมันจะแบบมีตรงนี้ที่ปิดขึ้นมาที่ทำให้ลมเนี่ยไม่โดนผิวแม่ไม่โดนผมแม่ซึ่งเราจะทำให้ผิวแม่เนี่ยไม่แห้งเหี่ยวแน่นอน
ไม่แห้ง มันมีคำว่าเหี่ยวอีกแล้วนะบอกว่าแห้งอย่างเดียวมันไม่มีเหี่ยว
ไม่แห้งไม่แห้งไม่แห้งค่ะ
สวยแล้วสวยขึ้นอีกรวยแล้วรวยขึ้นอีกเหนื่อยวะลูก
สวยแล้วสวยขึ้นอีก มันเก๋เกินอะ
มันเก๋เกิน
เออ
ซึ่งพวกหนูเนี่ยเป็นห่วงแม่จริงๆเพราะว่าการที่แบบว่าเราไม่ได้เข้าออฟฟิศนานๆเนี่ยบางครั้งเราอาจจะกังวลว่าแบบมันจะมีฝุ่นติดหรือเปล่าหรือแบบมีฝุ่นอยู่ในเครื่องหรือเปล่า
นี่ คุณ
โอ้แม่กังวลมาก
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราใช้เจ้าเครื่องนี้นะคะมาเปิดอีกทีเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเครื่องปรับอากาศรุ่นนี้นะคะมีแผ่นกรองละเอียดแบบ 4 in 1 สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ไวรัสแล้วก็แบคทีเรียและสารก่อภูมิแพ้ได้แบบจุกๆค่ะแม่ค่ะ
เลิศค่ะ
แถมยังถอดล้างได้แบบง่ายมากๆเลย
รอ
เดี๋ยว
อาปีถอดล้าง
แต่ว่าสูงไปหน่อยนึง
อยากเห็นด้วยตาเนื้อนะลูก
ค่ะแม่ก็ประมาณนี้ออฟฟิศใหม่ของเรา
เลิศมาก ขอบคุณมากนะก่อนออกก่อนลาออกยังอุตส่าห์ทำออฟฟิศ
ไม่ใครจะไปไหนคะแม่ไม่มีใครลาไป
ว้ายลาออกไหม ลาออก
เอายังอยู่กันเนา
ไหนเลย
ยังอยู่แม่
ะ ออฟฟิศใหม่ก็ดีติดตามรายการใหม่ของหนูได้อีก
ใช่เพราะว่าเหลือขอหายไปแล้ว
เอา
เลยเหรอพูดเลยเหรอ
พูดเลย
เออ
พูดเลย
เพราะ ก็โดนไล่ออกสี่คนไม่เอามาอยู่อ่ะ
อันนี้คือ EP สุดท้ายของเหลือขอไหม
ติดตาม
ก็อาจจะยัง
ก็อาจจะยังถ้า
คิดว่ายังค่ะยัง
คิดว่ายังแต่ว่าอย่างปีหน้าจะมีรายการใหม่ของเราสี่คน
เออ
ซึ่งเป็นรายการอะไรยังไม่รู้ยังบอกไม่ได้
ยังไม่ได้คิดค่ะ
เพราะว่ายังคิดไม่ออกแต่ยังมีเพราะอยากหารายได้
ได้เดี๋ยวออกไปแล้วปิดประตูให้แม่ด้วย
เดี๋ยวปีหน้ามา home tour ใหม่ว่าเรา renovate อีกรอบหนึ่งเพราะรวย เรารวยมากเรารวย
มันรวยอ่ะ
มันประหยัดไฟชาจริงเหลือ
ประหยัดไฟก็เอาเงินค่าไฟไป renovate ตึกได้ทุกปี
จริงมึงไปคุยกับเชอรี่เรื่องแก ไปลูก
ไปค่ะ